สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจสุดยอดโปรโมชั่นมิตซู by JEve หรือว่าพี่อีฟนะคะ วันนี้พี่มีแต่งรถมิราจเป็นรถแบบคู่เลย ลูกค้านี่ เหมือนจะเป็นพรหมลิขิตเลยนะคะ มี2คันคือแต่งคล้ายๆกันเลยนะคะ จริงๆมันจะไม่คล้ายกันได้ไง ก็มันเป็นแคมเปญเดียวกันนะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ ใครที่กำลังสนใจอยากจะได้อยากจะซื้อต้องดูคลิปนี้เลย อ่ะพาไปดูเลยไหม กดไลค์กดแชร์ด้วยเร็วๆอ่ะ รถอยู่ด้านหลังของพี่อีฟแล้วนะคะ คันนี้ที่ลูกค้ากำลังเห็นนะคะ จะเป็นมิราจนะคะ GLX เห็นไหมสวยไหม สวยสิ เพราะว่าคันนี้เนี่ยพี่อีฟได้ custom มันเรียบร้อยแล้วนะคะ ถามว่า custom ตัวนี้ใส่อะไรเข้าไปบ้าง ใส่ตั้งแต่หน้ายันหลังเลยดีกว่าอ่ะดูจากข้างหน้าก่อนเลย ตัวสเกิร์ตเห็นไหมเอ่ย สเกิร์ตตัวนี้นะคะอยู่ในแคมเปญด้วย ตัวนี้เนี่ยสเกิร์ตจะมีพร้อมกับไฟ daylight นะคะ เห็นไหม ถ้าเป็นพี่ไบรอัน พี่แบงก์ก็จะบอกว่า oh my god <laughs> ถัดมานะคะด้านข้างตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวล้อนะ ล้ออะไรนะนายา ล้อนายาใครที่ชอบแบบสไตล์แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นแบบนี้นะ จัดเลย สเปคยางนะคะ ที่ลูกค้าเลือกตัวนี้จะเป็น 195 นะคะทับ50นะจ๊ะ ตัวนี้เนี่ยยางไม่เตี้ยไม่สูงนะจ๊ะ แล้วก็ตัวน็อตเนี่ยลูกค้าเลือกเป็นสีแดงครอบเบรกก็สีแดง แดงจริงๆ แดงสดมากเลยคันนี้อ่ะเดี๋ยวพาไปดูข้างในกันเลยดีกว่า เฮ้ยด้านข้างก่อนไหม เพราะว่าอันนี้เราก็ติดให้ เราต้องพูดความดีของเราให้หมด <laughs> นี่กันศาสตร์นะคะ อ่ะภายในคันนี้นะคะ เรียบหรูนี่เน้นแนวเรียบหรูน่ารักน่ารักนะคะ ก็ใส่เป็นเบาะสีออกสีเบจเบจไหมแบบนี้ไม่แน่ใจว่าออกสีอะไร แต่ถ้าเป็นความเข้าใจของพี่ก็น่าจะเป็นสีเบจเบจแต่ว่ามันออกไปทางอมน้ำตาลน้ำตาลหน่อยอาจจะเป็นน้ำตาลอ่อนซะด้วยซ้ำนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีจอมาด้วยนะคะ เห็นไหมเอ่ย สวยงามมากๆเลยนะคะ กระทัดรัดนะคะสำหรับขับในเมือง แล้วก็ผู้หญิงตัวเล็กๆบางๆอย่างเรานั่นเอง <laughs> ไม่บางนะจริงๆไม่บาง อ่ะใครที่บอกว่าไม่เคยเห็นภายในมิราจด้านหลังเลยอ่ะให้ดูนิดนึงนี่ เพื่อที่จะดูกันไปเลยนะคะว่าเป็นอย่างไรจะได้ตัดสินใจกันง่าย ๆเลย เห็นแค่นี้ก็พอตัดสินใจได้แล้วต้องโอนแล้วล่ะต้องโอนจองแล้วล่ะตอนเนี้ย <laughs> มาต่อด้านท้ายนิดนึงคันนี้นะคะอย่างที่บอกคือมีสเกิร์ตรอบคันนะคะเพราะฉะนั้นด้านหลังเนี่ยเป็นตัวท่อคู่เลยเห็นไหมสเกิร์ตตัวนี้ สวยไหมสวย สวยหลายใช่ไหมเป็นคนอีสานก็จะบอกสวยสวยหลายเอางามงามแต่แต่งามหลายไปมั่วไปหมดเลย <laughs> นี่แล้วก็ด้านหลังนะคะก็จะมีที่ใส่ของด้วยนะคะตัวนี้เห็นไหมกว้างขวางใส่ผู้ชายได้เลย2คน <laughs> ประมาณนี้นะจ๊ะ เวลาปิดก็ไม่ได้ใช้แรงเยอะนะคะปึ้ง จบละแค่นี้เอง นี่ราคาคันนี้นะคะตามแคมเปญเนี่ยจะอยู่แค่ 19,000 บาทนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ถึง 20,000 อย่าตัดสินใจงานอย่าตัดสินใจยากรถมีจำนวนจำกัดนะคะเพราะว่าขายดี ขายดีมาก อยากแต่งอีก <laughs> อยากทำงานกรุณาซื้อกรุณาจองกรุณาช่วยอุดหนุนด้วย <laughs> เดี๋ยวให้ดูรถเดิมๆสักคันหนึ่งดีกว่าว่าก่อนจะแต่งเนี่ยเป็นยังไงเห็นไหม ก่อนแต่งรถเดิมๆเนี่ยเป็นแบบนี้เลยเห็นไหม นี่เห็นไหมสีเดียวกันเลย ไม่มีสเกิร์ตล้อกระทะเห็นไหมนี่ ภายในนะคะเบาะจะเป็นเบาะผ้าธรรมดา เห็นไหมคลิปแต่งสวยบอกแล้วว่าแต่งสวยจริงๆ จะไม่สวยได้ไงเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราแต่งคือเราตามใจคุณลูกค้าหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าต้องมาซื้อนะต้องซื้อ อ่ะเดี๋ยวก่อนพี่จะไปนะคะเดี๋ยวให้ไปดูอีกหนึ่งคันก็คือคันนี้ แต่จะเป็นคนอื่นที่จะมา present นะคะเป็นใครคะ เป็นใครคะเป็นใคร ใครดี ใครที่เธอทรยศฉันไปชอบเขา FC ทั้งหลายนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวพี่ส่งต่อให้น้องมิว present กับคันนี้เลยดีกว่า
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มาดูมิราจนะคะแต่งอีกแบบนึงนะคะ อันนี้ก็ จะ สวยเหมือนกันค่ะอันนี้แต่ว่า แม็กจะคนละแบบนะคะ ก็แล้วแต่ที่ลูกค้าชอบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสเกิร์ตหน้ารอบสเกิร์ตรอบคันนะคะ
สเกิร์ตหน้าก็มีไฟ daylight เหมือนกันเลยเพราะว่าเป็นสเกิร์ตตัวเดียวกับคันที่มี
ใช่ค่ะ
เลยนะคะจะแตกต่างแค่ล้อกับสีเบาะ
มาดูกันที่ล้อนะคะ
มิวพาดูล้อนิดนึง
ล้อจะเป็นล้อของคอสมิกนะคะ จะเป็นล้อสเปคยางก็ 195/50 R15 นะคะ แล้วก็จะเป็นน็อตสีแดงตัดกับสีล้อนะคะ เป็นล้อสีดำแดง แล้วก็มี ครอบเบรกนะคะ สีแดงตัดกันสวยมากค่ะ แล้วก็
ใช่
เดี๋ยวมาดูด้านในนะคะ เดี๋ยวเปิดด้านในให้ดูนะคะ ด้านในคันนี้จะไม่เหมือนคันนู้นนะคะคันนี้จะเป็นเบาะสีแดงใช่ไหมคะ คันนู้นสีแดงไหม คันนี้จะเป็นเบาะสีแดงนะคะ ที่ลูกค้าเลือกนะคะ อันนี้จะเป็นสีแดงสวยมากค่ะ อันนี้ด้านหน้านะคะ แล้วก็จะมาดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะคะ เหมาะกับผู้หญิงค่ะที่หรือว่าผู้ชายที่แบบชอบรถเล็กๆก็ ออกได้นะคะ แบบนี้ สวยค่ะ แล้วก็มาดู
ด้านหลังก็เป็นท่อคู่ใช่ไหม
ด้านหลังนะคะ อันนี้เท่าคู่ด้านหลังนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ มีสเกิร์ต แล้วก็มีเป็นท่อคู่ค่ะ ข้างหลังก็จะกว้างนะคะ อ๋อ กว้างมากเลยค่ะ อันนี้ใส่ของได้แบบได้เยอะเลยจริงๆ เหมือนเหมาะสำหรับคนที่ชอบซื้อของเยอะๆนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็มารีวิวคันที่2นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้มิวด้วยนะคะ ก็ยังจะเขินๆนิดหน่อยนะคะแต่ว่าก็
มิวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวให้ลูกค้าโหวตกันหน่อยดีกว่า มาเลย
โหวตค่ะ เดี๋ยวปิดประตูให้เขาก่อน
ชอบแบบไหนรักแบบไหนนะคะโหวตมาเลยนะคะถ้าใครชอบแบบน้องมิวนะคะกดอะไรดีมิวชอบอะไรอีโมจิตัวไหน
โหวต แบบนี้นะคะ หัวใจค่ะ
มิวชอบหัวใจกดหัวใจให้น้องมิวถ้าชอบแบบคันของน้องมิวนะคะกดหัวใจแต่ถ้าชอบแบบคันของเจอีฟนะคะแบบนี้ <laughs> กดอะไรดีวะกดอะไรดีชอบอะไรดี กดหัวเราะแล้วกันกดหัวเราะแล้วกันไม่เอาเปรียบเพราะว่าไลฟ์เนี่ยมันเป็นอะไรที่มือลั่นนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวกดหัวเราะมาแล้วกันกดนะถ้าไม่กดจะปิดเพจ <laughs> อ่ะอย่าลืมนะคะลูกค้ากดมาคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าแต่งแบบไหนสวยจริงๆของพี่อีฟเนี่ยพี่มองว่าคันนี้สุดๆแล้วนะคะสวยที่สุดแล้ว
คันนี้ก็สวยสุดๆเหมือนกันค่ะ ไม่แพ้กันเลย เพราะว่าเป็น
แข่ง นะ
ดำแดงลูกค้าน่าจะชอบสีดำแดงนะคะมันตัดกัน
แข่งนะ
สวยงามเหมือนสเกิร์ต
แข่งนะนางแข่งนะเริ่มปีกกล้าขาแข็งเริ่มแข่งกับฉันแล้วนะ
<laughs> กดหัวใจด้วยนะคะ ใครชอบคันนี้
กดหัวเราะด้วยนะจ๊ะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวยังไงวันนี้นะคะเดี๋ยวพี่ไปก่อนละกันนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ด้วยนะจ๊ะอย่าลืมมีปะวะไม่มีเด้ <laughs> อ่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ